สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกแล้วนะคะ ก็ต้องขอสวัสดีแฟนๆนะคะ ช่อง BYD ladprao ด้วยนะคะ วันนี้นะคะโบก็จะพามารีวิว BYD Seal นะคะ รุ่น Performance นั่นเองนะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆโบตรงนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเรื่องของการดีไซน์การออกแบบออปชันต่างๆ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยวิ่งได้อยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะคะ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะเรื่องของความเร็ว ศูนย์ถึงร้อย นะคะ เขาใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดแปด วิเท่านั้น เร็วมากเลยนะคะสำหรับในรุ่นรถไฟฟ้า segment นี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่แบบใครสนใจที่อยากจะได้ใน feeling การขับขี่ที่เร็วแรงนะคะ ก็ต้องแนะนำรุ่น Seal เลยนะคะ ส่วนเรื่องออปชันนะคะ เขาก็มาให้ครบเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของตัวไฟ เอ่อ แอล อี ดี นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เตือนการชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัว Blind Spot ก็มีมาให้ครบเช่นกันนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูแต่ละจุดกันค่ะว่ามีตรงไหนกันบ้างค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะคะ ทำงานอัตโนมัตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟหรือว่าปิดไฟนะคะ รวมไปถึงการปรับสูงต่ำ เขาก็ทำให้แบบอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ถัดมาด้านนี้ค่ะ ที่เห็นนะคะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ก่อน ตัวนี้จุดเล็กๆ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ซึ่งจะมีให้รอบคันเช่นกันนะคะ รวมไปถึงเซ็นเซอร์นะคะ ก็มีให้รอบๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ด้านฝั่งนู้นแล้วก็ด้านนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ เป็นการเรื่องของการดีไซน์ออกแบบนะ ที่โบอยากจะให้ชมตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของตัว Aerodynamic นะคะ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการดีไซน์นะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเราเปิดไฟเนี่ยมันจะเห็นไฟนะคะ ก็จะเพิ่มเรื่องของความสวยงามให้กับรถได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวถัดมาด้านนี้นะคะ ที่อยากจะแนะนำมาใกล้ๆนะคะ ด้วยความที่รถคันนี้นะคะ เป็นรถสปอร์ตมีความสวยนะคะ โบแนะนำในรุ่นของตัวนี้ก็คือตัวล้อนะคะ ตัวยางตัวนี้นะคะ แม็กเขาจะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วค่ะ ตัวหน้ายางนะคะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าทับสี่สิบห้า เป็นไง ไซส์ยางเต็มซุ้มล้อพอดีแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องของการขับขี่ feeling การขับขี่เนี่ยหนึบแล้วก็ดีมากๆแน่นอนนะคะสำหรับไซส์ยางประมาณนี้นะ ดูสวยเนาะ แม็กก็เป็นแบบ two-tone แบบนี้นะคะ ให้มาแบบดีมากเลยนะคะ สมราคาจริงๆนะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราจะมีตัวการ์ด เอ็น เอฟ ซี นะคะ ที่จะสามารถนะคะปลดล็อกประตูแล้วก็สตาร์ทรถได้ด้วยนะคะ เรื่องของการสตาร์ทรถเนี่ยก็สามารถเปิดผ่านตัวแอป บี วาย ดี ได้ด้วย แล้วก็ตัวกุญแจอันนี้นะคะ กดตรงนี้ได้ก็สามารถสตาร์ทเครื่องล่วงหน้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะทำได้แค่เฉพาะรุ่น Seal เท่านั้นนะคะ มา ถัดมาโอ้ยอันนี้ลืมไม่ได้ เกือบเลยผ่าน เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราเดินผ่านข้างๆเนี่ยเราจะมีอะไรที่แบบมันสะดุดตาแต่เนี้ยเขาเรียบไปเลย ออกแบบเรียบมากนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการเป็นที่จับประตูนะคะ เดี๋ยวโบกดให้ดู นี่ พอเราปลดล็อกปุ๊บเขาก็จะยื่นแบบนี้มาให้นะคะ เป็นการ welcome แบบว่าเปิดเข้ารถเนาะ เวลาล็อกเขาก็ อ่า เป็นไง ทำออกมาดีไซน์ ดีไซน์ดีเลยนะคะ ดูเรียบหรู ดูเท่มาก ดูสปอร์ตมากนะคะ อืม ดูดี ดีเลยทีเดียวนะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะ ในเรื่องของการชาร์จไฟนะคะ การชาร์จไฟเนี่ย เอ่อ เขาก็จะรองรับนะคะ ทั้งตัว เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะคะ ซึ่ง เอ ซี เนี่ยจะรองรับไฟอยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี รองรับไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นั่นเองนะคะ ก็ใช้เวลาในการชาร์จไม่นานนะคะ อยู่ประมาณถ้าเป็นตัว เอ ซี เนี่ยก็ประมาณสัก เจ็ด ชั่วโมง แปด ชั่วโมง ส่วน ดี ซี ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ถือว่าได้มาเกินแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ส่วนด้านท้าย ด้านท้ายตรงนี้นะคะ มีความ slope ลงนะคะ หรือถ้าเรียกอีกแบบหนึ่งก็เป็นสไตล์แบบเป็นคูเป้นะคะ มีความเท่ความสปอร์ต รวมไปถึงด้านท้ายตรงนี้นะคะ เส้นสายไฟการออกแบบตรงไฟต่างๆเนี่ย เขาก็จะมีความแบบโดดเด่น ดูสะดุดตา มีความเป็น Seal นะคะ แล้วก็ที่เป็นจุดเด่นมากๆนะคะ นั่นก็คือใครขับไปไหนก็คือจะต้องรู้แน่นอนว่าคันนี้คือ Seal Performance เป็นตัวท็อปนะคะ นั่นก็คือ สามจุดแปด เอส ตรงนี้นะคะ รู้ได้เลยเนาะ เดี๋ยวถัดมาด้านท้าย เดี๋ยวโบเปิดด้านท้ายให้ดู อืม โอ้ ด้านท้ายกว้าง กว้างอยู่ค่ะ มีความลึกจุของได้เยอะนะคะ วางกระเป๋าเดินทางก็คือแบบจุได้สองใบอยู่นะคะ ส่วนใครที่แบบพกรองเท้าเยอะๆนะคะ ชอบพกรองเท้าติดรถโบเองก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ตรงนี้สามารถเก็บรองเท้าได้ประมาณสักสามคู่นะคะ ก็เก็บกลิ่นได้ดี ก็ถือว่ามีออปชันเพิ่มเติมตรงนี้มาให้นะคะ ถาดยางต่างๆก็มีมาให้พร้อมนะคะ การดีไซน์ออกแบบรถต่างๆ คือทำได้ดีมากอ่ะ โทษทีค่ะ กดซ้ำ อืม นี่ เดี๋ยวเราฟังเสียง ปิดนิ่มอยู่นะ แนบสนิท ด้านหลัง บี วาย ดี นะคะ ตรงนี้ การออกแบบทุกอย่างคือดูสวย ดูแบบดูเท่ ดูสปอร์ตมากนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูด้านในอีกทีนึงว่า วัสดุภายในการออกแบบ interior ต่างๆ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ออปชันด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ ว้าว ด้านในเป็นไงคะ มีความกว้างมากนะคะ ก็นั่งสบาย โบชอบเรื่องของเอ่อองศาการเอียงของตัวเบาะนะคะ รู้สึกว่านั่งแล้วมันแบบไม่ไม่ได้แบบหลังตรงเกินไป คือนั่งถ้าแบบนั่งรถไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็นั่งสบายเลย มีความเอนที่แบบองศามันพอดี นะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็มีที่วางแขนแล้วก็ วางแก้วน้ำเพิ่มเติมได้ แก้วน้ำเนี่ยวางตรงนี้ได้แล้วก็ข้างๆตรงนี้ได้นะคะ ยังวางได้ทั้งทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ก็มีแอร์นะคะ แยกให้ห้องโดยสารด้านหลังด้วยนะคะ ก็ โอเคสำหรับห้องโดยสารประมาณนี้แล้วมีแอร์มาให้ด้วยก็โอเคเลยทีเดียวนะคะ เป็นไงดีเนาะวัสดุต่างๆการออกแบบนะคะ ดีมากนะคะ แผงประตูตรงนี้เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเหมือนเอ่อเรียกว่าเป็นหนังกลับนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยวัสดุเขาเป็นหนังแท้ให้นะคะ เป็นไงดีเนาะ นั่งสบายมากค่ะโบโบชอบโบชอบ feeling ของเอ่อรถ Seal มากนะคะ เพราะว่าทั้งเบาะคู่หน้าเบาะด้านหลังเนี่ยคือเดินทางเนี่ยนั่งสบายทั้งทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะเขามีเป็น panoramic ให้นะคะ ออกแบบมาแบบยาวมากๆนะคะ ตั้งแต่แบบด้านหน้ามาจนถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ นี่แบบเป็นสุดขอบตรงนี้นะคะ เขา กันเรื่องของความร้อนให้ได้ในระดับหนึ่งนะคะ เคยขับไปตอนกลางวันก็ มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้ถึงขั้นรู้สึกว่ามันแบบไม่โอเคนะคะ อันนี้อันนี้รีวิวจากความรู้สึกจริงๆที่แบบโบเคยนั่งมาเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวโบลองไปพับเบาะให้ดูว่า เดี๋ยวพับตรงนี้ดูว่าได้เปล่า ขออนุญาตนะคะน่ะเบาะเขาจะแยกได้นะคะ เป็นพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะคะ ก็ตรงนี้สามารถถอดออกได้ถ้าแบบต้องการที่จะพับจริงๆนะคะ อ่า เป็นไง ทำมาโอเค ใช้ในครอบครัวก็ดีนะ เขามีเสียบ car seat ให้ด้วยนะคะ นี่ได้สองที่นะคะ เป็นระบบ safety เพิ่มความปลอดภัยมาให้สำหรับน้องๆ หนูๆด้วย เออ นั่งสบาย เดี๋ยวโบพาไปดูด้านหน้าต่อ เดี๋ยวขอนั่งกัน นะคะ เดี๋ยวไปด้านหน้าค่ะ ว้าว ว้าว thank you thank you แหมมีเบาะ welcome seat ด้วยนะคะแหมพอเปิดประตูปุ๊บเบาะเขาเลื่อนให้อัตโนมัติเลยนะ แล้วปิดประตูเป็นไงอ่าเป็นไง เห็นไหม welcome seat คือแบบเปิดประตูปุ๊บเลื่อนให้ ปิดประตูก็แบบขยับให้พอดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเนาะ เออ นี่นะคะ พอสตาร์ทรถมาเป็นไง interior ตรงนี้นะคะ การออกแบบดีไซน์นะคะของรถเนี่ย ข้อดีของเขานะคะ คือมันไม่งงอะ่ะ พอเราขึ้นมาปุ๊บมันไม่ได้เป็น feel แบบไฟฟ้าจ๋า มันยังมีความแบบว่า ผสมสันดาปอยู่ การใช้การขับขี่ต่างๆ เนี่ย คือมันไม่งง มันดูง่ายมากนะคะ เออ ดีนะคะ เดี๋ยวโบมาในเรื่องของตัวพวงมาลัยก่อนดีกว่านะคะ การออกแบบดีไซน์พวงมาลัยนะคะ feeling โบรู้สึกว่ามัน ขับแบบจับได้พอดีมากๆนะคะ พอดีมือถนัดมือเลย แล้วด้วยแบบว่ารุ่นนี้เนี่ยทำความเร็ว ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สามจุดแปด วินะคะ การขับขี่เนี่ยคือแบบมันมันโอเคถนัดมือมากนะคะ ส่วนเรื่องฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Adaptive Cruise Control นะคะ เรื่องของโหมดการขับขี่ ด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Entertainment ต่างๆนะคะ ควบคุมตรงนี้ และอีกหนึ่งอย่างที่วันนี้นะคะสะดุดตามากนั่นก็คือ Heads Up Display นะคะ เขาจะโชว์ที่กระจกนะคะ ซึ่งจะโชว์ในเรื่องของตัวความเร็วการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ที่กระจกเลยนะคะ ก็เพิ่ม feeling ในการขับขี่ให้กับเราได้มากเช่นเดียวกันนะ มองเห็นไหมเห็นอยู่เนาะนะคะ ตรงนี้เออดีอะ feeling การนั่งวิสัยทัศน์คือแบบดีมากๆนะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ นี่ที่โบนั่งตัวเบาะ ตัวเบาะตรงนี้นะคะนี่ ดีไซน์การออกแบบนะคะ โอบกระชับแบบพอดีมีความสปอร์ตมากนั่งแบบพอดีตัวแล้วเบาะมันมีความโอบให้เรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีเวลาเราขับเวลาเราเลี้ยวเราโคลงตัวอย่างเงี้ยมันไม่หลุดออกจากเบาะเราสามารถทำความเร็วได้ดีมากๆเลยเนาะนะคะ มาที่หน้าจอกันดีกว่าค่ะ ในหน้าจอนะคะ ตรงนี้เนี่ย ตัวหน้าจออันเนี้ยจะเป็นหน้าจอหลักนะคะ เปิดขึ้นมานะ เดี๋ยวโบเข้าตรงแอร์ก่อน ตัวแอร์นะคะที่อยากจะแนะนำเนี่ย นอกจากเขาจะเป็นแบบ Duo ให้แล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะสามารถนะคะปรับให้ด้วยนะคะ นี่ นี่ เป็นไง เพียงแค่ปลายนิ้วค่ะ ปรับแอร์ตามทิศทางตามใจได้เลย นี่ เออ มันดูดีเนาะ มันดูแบบ มันดู ดูแปลกอะ ดูแปลกแต่แบบแปลกแบบดีอะนะคะ นี่ปรับแบบนี้ได้นะคะ ด้านนี้ นี่ อันนี้เขามีให้แบบอุ่นร้อนอุ่นเย็นนะ เขาเรียกว่าอุ่นเย็นไหม เพิ่มความเย็นให้ตัวเบาะนะ ขอใช้เป็นโหมดเพิ่มความเย็น นี่ ปรับเบอร์สองไปเลย เออ มันเย็น มันเย็น มันเย็นจริง มันเย็นจริงนะคะ อืม อ่ะฮะ โอเค โอ้ เย็นสบาย เย็นสบายมากนะคะ เย็นสบายมากเลยเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวปิดไปก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการฟอกอากาศนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีตัวฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงการตรวจหาฝุ่นเนี่ย ถ้าแบบเราเจอตรงไหนฝุ่นเยอะๆ ก็สามารถเปิดออปชันนี้เพิ่มขึ้นมาได้เลย เออ ดี มีมาให้ครบเลยอะ ดีมากนะคะ หน้าจอด้านนี้นะคะ อันนี้เมื่อกี้เราอยู่ที่หน้าหลักนะคะ เลื่อนมาตรงนี้ก็จะเจอในเรื่องของตัวแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆ Apple CarPlay Android Auto นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อแบบไร้สายได้ด้วยนะคะ เมื่อกี้เราพูดไปถึงตัวแอร์ นี่ เห็นปะ นี่ สามนิ้วนะคะ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่แบบว่าสะดวกในการใช้งาน ตัวนี้ถ้าเลื่อนลงเนี่ย เขาจะปรับในเรื่องของตัวอุณหภูมิ ถ้าเลื่อนไปด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ ก็จะเริ่มเพิ่มในเรื่องของตัวแอร์ระดับพัดลมให้นะคะ ได้ถึงเจ็ดระดับเลย เออ มันสะดวกเนี่ยไม่ต้องกดเข้ามาแบบในนี้เหมือนที่โบทำให้ดูนะ เออ ดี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  โอเค อ่ะ แอร์ไปหน่อย เออ ดีดีดี มันมีโหมดลัดต่างๆให้ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการตั้งค่าที่แบบโบอะใช้รถแล้วโบจะต้องเข้ามาตั้งค่าตรงนี้ที่อยากจะแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นี่เรื่องของเสียง เพราะโบเป็นคนชอบฟังเพลงนะคะ เรื่องของเสียงเนี่ยเราสามารถปรับตามใจชอบได้ มีให้เลือกทั้ง อะคูสติก ไดนามิก นะคะ นี่เลือกโหมดได้เลย แต่โบชอบฟังแบบ feeling แบบ อะคูสติก นี่หลังคือฟังเสียงแบบชัดสบายมากนะ ถ้าเปิดเพลง feeling นี้แล้วนะคะ ก็ต้องมาที่โหมดนี้เลย ตัวโหมด Ambient Light นะคะ Ambient Light เนี่ยมีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ เราสามารถเลือกตามใจชอบได้เลย แล้วเขาก็มีตัวอย่างสีด้านนี้ให้ด้วยนะคะ ว่าเราเลือกมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นสีประมาณไหน แล้วจุดไหนบ้างนะคะ ที่เขาโชว์ในเรื่องของไฟ Ambient Light นะ เพิ่มความสว่างปรับได้ตามใจชอบตรงนี้เลย เออ ดีดีดี เพิ่มอรรถรสได้อะ ดีมากมากชอบนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Memory Seat นะคะ ก็สามารถปรับตำแหน่งได้สองตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย เฮ้ย ดีนะคะ ดีมาก ส่วนอันนี้นะคะ ในหน้าจอก็สามารถเลือกธีมได้ด้วยนะ เออ บางคนแบบใช้อันเดิมแล้วรู้สึกมันเบื่อ เราก็เข้ามาเลือกธีมแบบนี้ได้นะคะ เปิดใช้งานได้เลยนะคะ โอเค มาถัดมานะ ตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ นี่ ไม่ต้องตบตีแย่งกันแล้วค่ะ มันวางมือถือได้สองเครื่องนะคะ ก็เป็นตัว wireless charge นะคะ วางได้ทั้งสองฝั่งเลยเนี่ย เห็นปะ เออ ดีเนาะ เออ สมกับความเป็น Seal จริงๆนะคะ ว่า ออปชันมันครบแล้วมันดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ตรงเกียร์นะคะ เกียร์นี่โบชอบมากเลยนะ ดีไซน์มันดูหรูดูดีดูแพงอะ น้องดูแพงมากเลย แล้วก็การใช้งานเกียร์ใช้ง่ายมากๆนะคะ เหยียบเบรกปุ๊บดันเกียร์ขึ้น นี่ เป็นไง นะคะ ใช้งานง่าย แค่ปลายนิ้วแค่นี้เองนะคะ โอ้ ดี ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะคะ การวางตรงนี้เป็นการวางแก้วน้ำนะคะ วางได้สองแก้วตรงนี้นะคะ แล้วก็นี้วางตัว เอ็น เอฟ ซี card เพื่อใช้สตาร์ทรถนะคะ ตรงนี้ด้านในเป็นไง กว้างมากอะ กว้างมากใส่ของได้เยอะมาก มีความลึกอยู่นะคะ เปิดการใช้งานก็ง่ายนะคะ โอ้ โอเคดูดี ตัวหลังคาก็ดี ตัวกระจก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์ ตัวกระจกเขามีไฟให้แบบสองแถบอย่างเงี้ย เป็นไฟ แอล อี ดี ด้วย ซึ่งแบบมองชัดมาก เหมาะกับสาวๆมาก เวลาแบบแต่งหน้า ไม่ต้องหน้าวอกหน้าเทากันแล้วค่ะ เออ มันดีมากนะคะ แต่ดูมีความแบบว่า เออ สะดวกอะ ปกติมันจะมีไฟแค่แบบอันเดียว เออ เพิ่มมาให้เนาะ ดีนะคะ เป็นไง รถมันแบบดูเหมาะกับโบไหมนะคะ ดูเหมาะกับหลายๆคน ต้องบอกว่า Seal เนี่ยเขาออกแบบมาให้เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ดีไซน์มาได้แบบดีมากๆ interior คือแบบดูดี ทั้งหนัง performance รถต่างๆ ออปชันต่างๆ คือมาให้ครบเลย เห็นออปชันเยอะแบบนี้นะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวโบจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Seal Performance ที่โบแนะนำไปนะคะ ออปชันแล้วก็ Performance รถนี่คือดีมากๆเลยนะคะ อยากทราบราคาแล้วใช่ไหมคะ บอกได้เลยค่ะว่าคันนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ฟังราคาแบบนี้แล้วเรียกได้ว่าคุ้มใช่ไหมคะ กับออปชันที่โบแนะนำไปนะคะ จริงๆก็รุ่นนี้นะคะเขาก็จะเป็นมอเตอร์คู่นะคะ รวมไปถึงการขับเคลื่อนนะคะ แบบสี่ล้ออัตโนมัติด้วยนะคะ คุ้มราคาคุ้มค่ามากๆนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาทดลองขับดูนะคะ ว่ามันดีจริงตามที่โบรีวิวหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็อยากจะกระซิบอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือโปรโมชั่นนั่นเองค่ะ ได้ข่าวแว่วๆมาว่า Seal Performance เนี่ยเขามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบแปด งวดด้วยนะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อช่องทาง YouTube ของโบได้นะคะ หรือว่าติดต่อตาม คอนแทค ด้านล่างที่โบทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ก่อนจากไปนะคะ ยังไงโบก็ต้องขอฝากขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ดูรีวิวของโบทุกคลิปเลยนะคะ ใครที่ดูแล้วรู้สึกแบบว่าอยากจะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบจะนำกลับไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาในรีวิวต่อๆไปนะคะ ยังไงก็ฝากเรียนเชิญลูกค้าที่สนใจ Seal Performance ด้วยนะคะ เข้ามาทดลองขับที่ BYD Hiclass ladprao ได้ แล้วก็เจอกับโบที่ BYD ladprao นั่นเองค่ะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ